สวัสดีครับ วันนี้เราก็มา แยก หวีกล้วยกันนะครับ ก็เพิ่งจะ เก็บมาเมื่อสักครู่นะ นะครับ จริงๆเราจะบ่มให้สุกก็ได้นะ แต่ว่า ไม่ไม่บ่มละ เราจะแยกแล้วก็เอาไปตลาดเลย นะฮะ แก่ยังไม่เต็มที่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ก็ ในระดับหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะมาแยก เขาออก นะฮะ ก็ วันนี้เราจะมีอุปกรณ์ก็คือเลื่อย เนี่ยเลื่อย เลื่อย ท่อประปาเลื่อยเหล็กทั่วไป นะเดี๋ยวเราก็จะมาแยก เป็นเทคนิคของพี่ปานนะขอจะบอกเอาเอาจำเทคนิคของพี่ปานมาใช้ นะครับพี่ปานตะวันนะที่ประจวบ นะครับปกติผมก็จะใช้มีดแต่มีดเนี่ย ถ้าท่านมือเราไม่นิ่งนะมันก็จะไป ไปเฉือนถูกลูกกล้วยอันอื่นๆนะครับก็จะไม่สวย นะเดี๋ยวเราก็จะมาตัด ตัดตรง ตูด ที่ยาวๆออกก่อน อ่านะ แต่ตอนที่เราห่อกล้วยเนี่ยเราจะ พยายามที่จะให้ให้เลยไปก่อนที่เราจะตัดปลีนะ ให้เลยไปก็คือหนึ่ง สอง สาม ไปที่สี่แล้วเราค่อยตัดปลีออกถ้าเราตัดใกล้ๆเนี่ยเห็นไหม สมมุติว่าเราเราสุดสุดหวีสุดท้ายปุ๊บเราเราตัดปุ๊บมันจะเป็นกลวงอย่างเงี้ย เวลากลวงอย่างเงี้ยปุ๊บไอ้หวีสุดท้ายเนี่ยอาหารมันจะส่งไปถึงไม่ถึงละ นะหวีสุดท้ายมันก็จะไม่สวยแล้วไม่ใหญ่ เห็นไหมขนาดเราตัดไปที่สี่ อ่ามันก็ยังกลวงขึ้นมาแต่ก็ยังมีเนื้อเยอะอยู่ที่จะให้สารอาหาร ลำเลียงอาหารมาให้กับหวีสุดท้าย นะฮะ เราอาจจะไปที่ห้า นะเพิ่มไปอีกสัก สักหน่อยก็ได้เป็นห้า ห้าหวีสุดท้ายเนาะ ห้าหวีถัดไปแล้วค่อยตัดก็ได้นะตัดปลีออกนะ ก็ เอ่อหวีท้ายๆมันก็จะชิดๆหน่อยเนาะ อ่า อันนี้หวีท้ายๆมันก็จะมีลูก ไม่เต็ม นะ ไม่เป็นไร อันนี้ก็จะเป็นรองสุดท้าย เดี๋ยวเรามานับดูว่าได้ทั้งหมดกี่หวีเนาะ อ่า นี่ก็เริ่มห่างละ เราก็จะมีช่องว่างช่องไฟที่จะ อ่า ตัดกล้วยเราได้ง่ายขึ้นนะ อ่า เห็นไหม อันนี้ถ้าเรารออีกประมาณสัก สองอาทิตย์นะ มันจะเป็นอะไรที่อลังการมากนะครับนะ คงไม่ถึงสองอาทิตย์หรอกครับ มันก็จะจะสุกคาต้นแล้วเนี่ย อ่า นี่ ลองสามนะ อันนี้สี่นะ ลองสี่ ใหญ่ฮะ ใหญ่ ใหญ่ในระดับ ระดับหนึ่งนะ ในระดับหนึ่ง อ่า ไม่ถึงกับเป้งๆ เพราะว่าเราไม่ได้ไว้จน จนมันเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ อันนี้ก็ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะ แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็หาคนที่จะ ซื้อของเราก็ยากแล้ว แน่นอนฮะ ของถูก มันก็ ของถูกและดีและสวยก็ไม่มีเนาะ มันก็ต้องตาม เอ่อ อะไรเขาเรียกจะเรียกว่าอะไรอะ ตามคุณภาพใช่ไหม อันนี้น้องห้า เอ่อ น้องหก อันนี้น้องหก โอ้โห แบบ สวยฮะ สวยนะ นี่น้องหก นี่น้องเจ็ด มันก็จะใหญ่ขึ้นไปอีก ยังไม่หมดนะ เพื่อนๆทายดูซิว่ามันจะได้สักเท่าไหร่ น้องแปด ดูสิครับ อือหือ โอ้ ยังอีก ยังไม่หมดอีก น้องเก้า นะ <laughs> หมดละน้องสิบหมดละ นะฮะเราก็ได้อยู่เก้าหวีก็ถือว่าโอเคฮะถ้า ปริมาณเยอะกว่านี้การดูแลไม่ถึงเนี่ยก็จะเล็กไปเลยนะครับเล็กไปเลยแล้วก็ คุณภาพก็จะไม่ได้นะนะ อุ๊ยจ้ะ โอเค คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชม นะครับเดี๋ยวให้ดู วันนี้เรามีกล้วยน้ำว้าอยู่ เก้า สอง สิบแปด นะครับ เป็นสิบแปด หวี นะสิบแปดหวี เดี๋ยวเรียงให้เพื่อนๆเห็นชัดเจนหน่อย อันนี้ จะเป็นเครือหนึ่ง นะแล้วก็อันนั้นอีกเครือหนึ่ง อ่ะจริงๆมันจะใหญ่เท่ากันนะแต่ว่า ด้วย อันเนี้ยมันเกิดทีหลังแล้วปัญหาคือ หนอนมันเริ่มลงโคนมันทำให้ใบมันเหลืองเราก็เลยต้องตัดเขาออกนะอันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะอันนี้ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละ อ่ะโอเคคลิปนี้ก็มาจบตรงนี้นะขอบคุณมากที่รับชมนะครับ